วิชาวิจัยเบื้องต้น รหัสวิชา สามศูนย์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  ขีดหนึ่งสามศูนย์สอง บทที่หนึ่ง ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการวิจัย นำเสนอโดย นางสาวนิจวิภา สังฆทิพย์ นักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่สอง แผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด วิธีการแสวงหาความรู้ความจริงของมนุษย์ วิธีการแสวงหาความรู้ความจริง เพื่อสร้างเป็นองค์กรความรู้ของมนุษย์ มีวิธีการหลากหลาย แตกต่างกันไปตามสภาพปัญหา ประสบการณ์ ความรู้และความสามารถของผู้ศึกษา รวมถึงยุคสมัยของการศึกษา มีวิธีการหาความรู้ความจริงของมนุษย์ อาจแบ่งตามยุคสมัยของการศึกษา ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ยุคโบราณ ในสมัยโบราณมนุษย์มักได้ความรู้ความจริงโดยวิธีต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง โดยบังเอิญ ความรู้ความจริงประเภทนี้เป็นความรู้ความจริงที่เกิดขึ้นโดยที่ผู้ศึกษาไม่ได้คาดฝันหรือเจตนา ในผลที่เกิดขึ้นโดยตรง สอง โดยขนบธรรมเนียมประเพณี ในสมัยโบราณที่ผ่านมา มนุษย์อาจได้รับความรู้โดยวิธีการทำตามบรรทัดฐานของสังคม สาม โดยผู้เชี่ยวชาญ เป็นการหาความรู้ในเรื่องที่ต้องการ หรือสนใจจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะเรื่อง สี่ โดยผู้มีอำนาจหรือผู้มีชื่อเสียง เป็นการหาความรู้ที่ได้จากผู้รอบรู้ หรือผู้ที่มีชื่อเสียง เรียกว่านักปราชญ์ ซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลหรือมีอำนาจในสังคม ห้า โดยประสบการณ์ส่วนตัว ประสบการณ์ต่างๆของมนุษย์แต่ละคนช่วยให้บุคคลมีความรู้และวิธีการแก้ปัญหา หก โดยวิธีลองผิดลองถูก ความรู้ชนิดนี้มักได้จากการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า หรือปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งที่ไม่เคยทราบมาก่อน หนึ่งจุดสอง ยุคอริสโตเติล อริสโตเติลเป็นนักปราชญ์ยุคโบราณที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาของวิชาตรรกศาสตร์ เป็นผู้คิดวิเคราะห์เสาะแสวงหาความรู้โดยอาศัยหลักของเหตุผลที่เรียกว่า วิธีอนุมาน ซึ่งเป็นการคิดหาความรู้เหตุผลโดยการนำเอาสิ่งที่เป็นจริงตามธรรมชาติมาอ้าง องค์ประกอบหรือขั้นตอนของการหาความรู้โดยวิธีอนุมาน มีสามส่วนคือ หนึ่ง ข้อเท็จจริงใหญ่ เป็นข้อตกลงที่กำหนดขึ้น สอง ข้อเท็จจริงย่อย เป็นเหตุเฉพาะกรณีที่ต้องการทราบความจริง สาม เป็นการสรุปจากการพิจารณาความสัมพันธ์ของข้อเท็จจริงใหญ่และข้อเท็จจริงย่อย หนึ่งจุดสาม ยุคฟรานซิส เบคอน การแสวงหาความรู้ความจริงโดยใช้วิธีของอริสโตเติล ถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยนักคิดคนสำคัญในยุคต่อมา คือ ฟรานซิส เบคอน โดยเขาชี้ให้เห็นว่าการแสวงหาความรู้ความจริงโดยใช้วิธีของอริสโตเติลมีจุดอ่อนและจุดบกพร่องบางประการ ได้แก่ หนึ่ง การหาความรู้โดยวิธีของอริสโตเติลไม่ได้ช่วยให้ค้นพบความรู้ใหม่ สอง การหาเหตุผลโดยวิธีของอริสโตเติลพบว่าข้อสรุปจะมีความเที่ยงตรงมากน้อยเพียงใด ย่อมขึ้นอยู่กับความเที่ยงตรงของข้อเท็จจริงใหญ่และข้อเท็จจริงย่อยเป็นสำคัญ เบคอนต้องเสนอวิธีการหาความรู้ความจริงขึ้นมาใหม่ที่ต่างไปจากเดิม เราจึงเรียกวิธีนี้ว่า วิธีอุปมาน เป็นวิธีที่อาศัยการเก็บรวบรวมความรู้ข้อมูลต่างต่างจากเดิม ปรากฏการณ์หรือเหตุการณ์ย่อย ก่อนแล้ว จึงนำข้อมูลที่รวบรวมได้มาวิเคราะห์เพื่อดูความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลเหล่านั้น ว่ามีความเกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์กันอย่างไร ขั้นตอนการอุปมานจึงแบ่งได้สามขั้นคือ หนึ่ง การเก็บรวบรวมข้อมูล หรือข้อเท็จจริงที่เป็นรายละเอียดย่อยๆ สอง วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อดูความสัมพันธ์ระหว่างข้อเท็จจริงย่อยเหล่านั้น สาม สรุปผล หนึ่งจุดสี่ ยุคปัจจุบัน ในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ชาร์ลส์ ดาร์วินได้เสนอวิธีการค้นหาความรู้ความจริง โดยเอาวิธีการของอริสโตเติลและฟรานซิส เบคอนมารวมกัน เรียกวิธีนี้ว่า วิธีการอนุมาน และวิธีการอุปมาน ซึ่งต่อมาได้มีผู้ดัดแปลงแก้ไขให้ชื่อใหม่ เพราะกระบวนการคิดแบบนี้เป็นการคิดกลับไปกลับมา หรือคิดอย่างใคร่ครวญรอบคอบ ผู้ที่คิดวิธีการนี้คือ จอห์น ดูย์ โดยเขาได้แบ่งขั้นของการค้นหาความรู้ความจริงไว้ห้าขั้นคือ หนึ่ง ขั้นปรากฏความยุ่งยากเป็นปัญหาขึ้น หรือขั้นปัญหา สอง ขั้นจำกัดขอบเขตและนิยามความยุ่งยาก สาม ขั้นเสนอแนะนำการแก้ไขปัญหาหรือสมมติฐาน สี่ ขั้นอนุมานเหตุผลเพื่อการค้นหาความรู้สำหรับการนำเสนอในการแก้ไขปัญหาที่ตั้งขึ้น ห้า ขั้นตอนทดสอบสมมติฐาน วิธีการค้นหาความรู้ความจริงโดยใช้ห้าขั้นตอนนี้ ต่อมาได้รับการพัฒนาให้มีรูปแบบที่ชัดเจน เป็นระบบมากยิ่งขึ้น จึงเรียกวิธีการค้นหาความรู้ความจริงที่ได้รับการปรับปรุงขึ้นใหม่นี้ว่า วิธีทางการวิทยาศาสตร์ เป็นวิธีการสำคัญที่ถูกนำมาประยุกต์ให้ใช้สำหรับการวิจัยในเวลาต่อมา โดยแต่ละขั้นตอนมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ขั้นตอนการกำหนดปัญหา เป็นข้อสงสัยหรือความสนใจใคร่รู้ของผู้วิจัยในปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น หรือพบว่า มีสาเหตุมาจากอะไรทำไมถึงเป็นเช่นนี้ สอง เป็นการตั้งสมมติฐาน เป็นขั้นตอนที่ผู้วิจัยได้ทำการศึกษาถึงสภาพของปัญหาที่เกิดขึ้น สาม ขั้น ขั้นทดลองและเก็บข้อมูล เป็นขั้นตอนที่ผู้วิจัยทำการศึกษาเกี่ยวกับสิ่งนี้ หรือสัมพันธ์กับหัวข้อปัญหาที่กำหนดไว้ โดยใช้การทดลอง สี่ ขั้นวิเคราะห์ข้อมูล เป็นการนำข้อมูลที่เก็บรวบรวมได้มาจากขั้นตอนที่สาม นำมาจัดทำเป็นกลุ่ม จัดหมวดหมู่ ถ้าเป็นข้อมูลเชิงประมาณ ที่ประกอบด้วยตัวเลขต่างๆ อาจใช้วิธีการทางสถิติมาจัดทำข้อมูลเหล่านั้น ห้า ขั้นตอนการสรุปผล เป็นขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการ ที่ผู้วิจัยต้องนำผลที่ได้มาวิเคราะห์ข้อมูลในขั้นที่สี่มาสรุปข้อมูลผล เพื่อจะนำข้อมูลผลสรุปไปตอบคำถามที่ผู้วิจัยตั้งขึ้นมาจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ความหมายของการวิจัย การวิจัยมาจากภาษาอังกฤษ เรียกว่า research มีรากศัพท์มาจากคำภาษาฝรั่งเศส ซึ่งหมายถึงกระบวนการสืบสวนสอบสวนอย่างมีระบบ เพื่อแสวงหาความรู้และนำความรู้มาพัฒนาสิ่งที่เป็นประโยชน์ การแสวงหาความรู้ที่ใช้ในการวิจัยมีวิวัฒนาการมาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณ แนวความคิดแรกในการแสวงหาความรู้เกิดขึ้นมาจากการแสวงหา ต่อมามนุษย์ได้มีการพัฒนาวิธีการแสวงหาความรู้ความจริงให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น จนเกิดเป็นแนวคิดต่างๆมากมาย คำว่าการวิจัยที่แปลมาจากคำภาษาอังกฤษที่เรียกว่า research นั้น มาจากคำสองคำ คือ re ที่แปลว่าทำซ้ำ กับคำว่า search ที่แปลว่าค้นหา ตรวจสอบ เมื่อรวมความหมายของ re และคำว่า search ได้เป็นคำ research หมายถึง การค้นคว้า หรือการตรวจสอบที่ทำซ้ำๆกัน การวิจัยเป็นคำที่มีความหมายได้หลายแบบอย่างขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ และแบบแผนของการวิจัย มีลักษณะแตกต่างกันในแต่ละเรื่องที่จะศึกษา จึงมีนักวิจัยและผู้ทรงคุณวุฒิให้ความหมายของคำว่าวิจัยไว้ ซึ่งส่วนใหญ่มักให้ความหมายไม่ตรงกัน แต่มีความสอดคล้องในวิธีการหรือกระบวนการขั้นตอนของการวิจัย จากนั้นที่นักวิจัยและผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายได้ให้ความหมายของการวิจัยไว้นั้น พอสรุปได้ว่า การวิจัยหมายถึงวิธีการที่ใช้เพื่อการค้นหา หรือแสวงหาความรู้ ข้อเท็จจริง ซึ่งเป็นคำตอบของปัญหาที่ผู้วิจัยต้องการทราบโดยใช้กระบวนการที่มีระบบ มีขั้นตอนที่ชัดเจนเช่นเดียวกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ความรู้ความจริงหรือข้อค้นพบที่จะได้มีความสัมพันธ์กับสภาพปัญหาที่ปรากฏอยู่ในขณะนั้น วัตถุประสงค์ของการวิจัย การศึกษาปัญหาใดปัญหาหนึ่งด้วยวิธีการวิจัย ผู้วิจัยต้องมีเป้าหมายของการศึกษาที่ชัดเจนว่า ทำไปเพื่ออะไร หรือทำไปทำไม ทั้งนี้เพราะว่า ถ้าผู้วิจัยมีเป้าหมายที่ไม่ชัดเจน อาจทำให้วิธีการศึกษา ผลการศึกษาไม่ชัดเจนตามไปด้วย ซึ่งทำให้การตอบข้อสงสัยที่อยากรู้ หรือต้องการทำให้ทราบคำตอบที่ไม่ชัดเจน ดังนั้นการกำหนดวัตถุประสงค์ของการวิจัยที่ชัดเจน เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของการวิจัย กำหนดวัตถุประสงค์ของการวิจัยดังนี้ หนึ่ง เพื่อการค้นหาวิธีแก้ไขปัญหา เป็นงานวิจัยที่ทำเพื่อศึกษาสาเหตุของปัญหาที่ผู้วิจัยสนใจ เพื่อทราบสาเหตุของปัญหาและจะทำให้สามารถหาวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น สอง เพื่อการสร้างทฤษฎี เป็นวิธีการศึกษาเพื่อค้นหาความรู้ความจริงของปรากฏการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เพื่อนำข้อค้นพบที่ได้ไปตั้งเป็นกฎเกณฑ์หรือทฤษฎีที่สามารถนำมาใช้กับปรากฏการณ์ต่างๆได้ สาม เพื่อการทดสอบทฤษฎี เป็นวิธีการศึกษานำความรู้ที่ได้ไปยืนยันหรือทดสอบแนวคิดต่างๆ ของผู้อื่นว่าถูกต้องหรือมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ ประเภทของการวิจัย ผลงานการวิจัยที่ปรากฏอยู่นั้นมีเนื้อหา รูปแบบ ระเบียบวิธีวิทยาการวิจัย ข้อสรุป ระยะเวลา การจัดกลุ่มตัวอย่าง เทคนิคการวิเคราะห์ข้อมูลที่แตกต่างกัน ดังนั้นเพื่อความสะดวกและความชัดเจนในการศึกษาผลงานการวิจัย จึงจัดแบ่งงานวิจัยออกเป็นกลุ่มต่างๆ ตามหลักเกณฑ์ดังนี้ หนึ่ง แบ่งตามเนื้อหาและขอบเขตของศาสตร์ งานวิจัยที่ปรากฏเผยแพร่อยู่นั้น ถ้ายึดเนื้อหาและขอบเขตของศาสตร์เป็นหลัก สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เป็นรูปแบบของการวิจัยที่มุ่งศึกษาค้นคว้าเพื่อหาความหมายและคำตอบของเหตุการณ์ หรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรืออาจเป็นปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ สอง งานวิจัยทางสังคมศาสตร์ เป็นรูปแบบของการวิจัยที่มุ่งศึกษาค้นคว้าเพื่อหาคำตอบของเหตุการณ์ หรือปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์ เช่น การวิจัยทางด้านรัฐศาสตร์ นิติศาสตร์ ภาษาศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ เป็นต้น สอง แบ่งตามลักษณะข้อมูลและการวิจัยข้อมูล งานวิจัยที่ปรากฏเผยแพร่อยู่นั้น ถ้ายึดหลักข้อมูลและการการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นหลักสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง งานวิจัยเชิงปริมาณ เป็นการวิจัยที่ใช้ข้อมูลในรูปแบบที่เป็นตัวเลข มาใช้ในการวิเคราะห์ผลสรุป เพื่อยืนยันความถูกต้องของสิ่งที่ค้นพบหรือข้อสรุปต่างๆของปัญหาวิจัย สอง งานวิจัยเชิงคุณภาพ เป็นการวิจัยที่ไม่เน้นการใช้ข้อมูลที่เป็นตัวเลขเป็นหลักในการวิเคราะห์ เป็นการวิจัยที่มีข้อมูลแบบการวิจัยที่เน้นการค้นหารายละเอียดในประเด็นปัญหาต่างๆในเชิงลึก ข้อมูลที่ใช้ในการศึกษาอาจได้มาจากการศึกษาสังเกต หรือศึกษากับหน่วยงานศึกษาเพียงไม่กี่หน่วย ข้อสรุปหรือข้อค้นพบไม่เน้นการนำไปใช้อย่างกว้างขวางทั่วไป แต่เป็นการศึกษาในเชิงลึกของเหตุการณ์หรือพฤติกรรมของมนุษย์เป็นสำคัญ สาม แบ่งตามเป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายของการวิจัย งานวิจัยที่ปรากฏเผยแพร่อยู่นั้น ถ้ายึดเป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายของการวิจัยเป็นหลัก สามารถแบ่งออกได้เป็นสามประเภทคือ หนึ่ง งานวิจัยเชิงบรรยาย เป็นการวิจัยที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อค้นหาข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ หรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เพื่อนำข้อค้นพบไปบรรยายให้เห็นว่าเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร เกิดขึ้นได้อย่างไร บ่อยครั้งหรือไม่ สอง งานวิจัยเชิงอธิบาย เป็นการวิจัยที่มีจุดมุ่งหมายศึกษาค้นคว้า หาข้อเท็จจริงของเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เพื่อนำข้อค้นพบไปอธิบายให้เห็นว่าทำไมเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์นั้นจึงเกิดขึ้นได้ อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น สาม งานวิจัยเชิงพยากรณ์ เป็นการวิจัยที่จุดมีจุดมุ่งหมายศึกษาเพื่อค้นคว้า นำข้อค้นพบที่ได้ไปคาดการณ์หรือทำนายการเกิดขึ้นของเหตุการณ์ หรือปรากฏการณ์ เป็นการวิจัยที่มีจุดมุ่งหมายตอบคำถามการวิจัยที่ว่า ถ้าแล้วจะเป็นอย่างไร ตัวอย่างเช่น การศึกษาความสัมพันธ์เชิงสาเหตุระหว่างเศรษฐกิจของชุมชน กับการดำเนินชีวิตของประชาชนในหมู่บ้านตำบลบางกะไห อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นต้น สี่ แบ่งตามผลของการวิจัย งานวิจัยที่ปรากฏเผยแพร่อยู่นั้น ถ้ายึดผลการวิจัยเป็นหลัก สามารถแบ่งออกได้เป็น สาม ประเภทคือ หนึ่ง งานวิจัยพื้นฐาน หรือ งานวิจัยบริสุทธิ์ เป็นการวิจัยที่มีจุดมุ่งหมายศึกษาค้นคว้า เพื่อค้นหาความรู้ความจริงของเหตุการณ์ สอง งานวิจัยประยุกต์ เป็นการวิจัยที่มีจุดมุ่งหมายศึกษาค้นคว้าเพื่อหาความรู้ความจริงที่ได้นำไปทำประโยชน์ให้แก่มนุษย์ เพื่อทำให้การดำเนินชีวิตของมนุษย์มีความสุขและความสะดวกสบายยิ่งขึ้น สาม งานวิจัยเชิงปฏิบัติการ เป็นการวิจัยที่มีจุดมุ่งหมายวิธีแก้ไขปัญหา เฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆ เป็นเรื่องๆ หรือเป็นครั้งๆไป ผลการวิจัยที่ได้ไม่สามารถอ้างอิงหรือนำไปใช้กับกลุ่มอื่นได้ เพราะว่าเป็นการศึกษาในขอบเขตจำกัด เฉพาะกลุ่ม เฉพาะปัญหาในวงแคบ หลักเกณฑ์ในการเลือกปัญหาการวิจัย หัวข้อปัญหาที่ถูกเลือกขึ้นมาทำการวิจัยนั้น มีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาเพื่อให้สามารถเลือกปัญหาได้เหมาะสมกับการวิจัย ผู้วิจัยควรยึดหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความสนใจของผู้วิจัย ความสนใจดังกล่าวควรเป็นความสนใจที่เกิดขึ้นจากความอยากรู้ สอง ความสามารถของผู้วิจัย การเลือกปัญหาสำหรับการทำวิจัยในแต่ละหัวข้อ ผู้วิจัยต้องมีพิจารณาความสามารถของตนเอง สาม วิธีวิทยาการวิจัย เนื่องจากการวิจัยเป็นกระบวนการที่มีระบบและมีขั้นตอนต่างๆ ที่กำหนดชัดเจน นับตั้งแต่การกำหนดหัวข้อปัญหาวิจัย การกำหนดประเภทวิจัย การกำหนดวัตถุประสงค์ การกำหนดขอบเขต ไปจนถึงเรื่องรูปแบบการเขียนรายงานการวิจัย สี่ ความสำคัญของการวิจัย ผู้วิจัยมักจะได้รับคำถามตามมาเสมอว่า เรื่องที่ทำมีความสำคัญเพียงพออย่างไร ห้า คุณค่าของปัญหาวิจัย ในการศึกษาปัญหาที่เลือกเมื่อทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อให้เกิดองค์ความรู้ใหม่หรือไม่ ผลการวิจัยมีประโยชน์ในทางปฏิบัติมากน้อยเพียงใด หก สภาพแวดล้อมของการทำวิจัย การเลือกปัญหาเพื่อทำการวิจัย ผู้วิจัยต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำการวิจัย ทั้งในส่วนที่เป็นนามธรรมและรูปธรรม เจ็ด เวลาที่ใช้ในการทำการวิจัย ผู้วิจัยจะต้องบริหารและจัดเวลาให้ดี เพื่อทำให้ขั้นตอนต่างๆ ในการทำวิจัยมีความชัดเจนว่า เวลาไหนต้องทำอะไรอย่างไร การทำวิจัยบางอย่างมีกำหนดเวลา แปด สิ่งอำนวยความสะดวกในการวิจัย นอกจากผู้วิจัยต้องมีกำลังงาน กำลังทรัพย์ และกำลังกายที่เพียงพอเพื่อให้งานวิจัยสำเร็จลุล่วงไปแล้ว ผู้วิจัยควรมีอุปกรณ์ เครื่องมือ หรือสิ่งอุปกรณ์ความสะดวกอื่น ๆ เช่น ควรมีเครื่องไมโครคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ในการสำหรับประมวลผลข้อมูล และการจัดทำรายงานผลการวิจัย ควรมีโปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิติบางโปรแกรมไว้ใช้เพื่อการวิเคราะห์ข้อมูลด้วย